สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของชิดจัดให้แล้วก็ช่องของคุณ
พิมมี่รีวิวฟอร์ดค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้เราสองคนจะพามาดูเจ้าตัวที่อยู่ด้านหลังของเรานี้เป็นตัวอะไรเอ่ยคุณพิมพ์
ใช่ เป็นตัว EVEREST TITANIUM ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะคันนี้
ครับผม ครับผม ตัวนี้ขุมกำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับผม
ค่ะ
แรงม้าของน้องตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิด้สูงสุดอยู่ที่
โอ ห้าร้อยใช่ค่ะ
ห้าร้อย ต่อนิวตันเมตรเลยทีเดียวครับผมทีนี้คุณพิมพ์ครับตัวนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างครับผม
โอ้ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถลูกค้าที่แบบว่าขอแต่งแบบจัดเต็มมูลค่าชุดแต่งประมาณ สามแสนกว่าบาทค่ะคุณชิดนะคะ
ส่งสุลต่านกันเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง
โอเค
นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะคุณชิดตรงนี้นะคะชิ้นนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้า
ครับผม
รุ่นนี้จะเรียกกันว่ากระจังหน้าวิกเตอร์
อืมครับผม
พร้อมไฟหน้าสามจุดตรงนี้ก็คือเลือกสีได้มีสี
ครับผม สีขาวแล้วก็
กับสีส้มแบบนี้อ่า
เหลืองส้มอำพันแบบนี้เลยนะครับผม
ด้านล่างต่อไปนะคะ ชิ้นนี้ค่ะ มันเป็นตัวกันชน กันชนหน้าวิกเตอร์ ชิ้นนี้คือเป็นการใส่ครอบเข้าไป โดยที่ไม่ต้องถอดอันเดิมออกนะคะ
ครับผม
คือใส่ครอบเข้าไปได้เลย ซึ่งคันนี้ลูกค้า request เป็นแบบว่าขอดำทั้งคัน ไม่ไม่เอาแบบดำดำบ้างโครเมียมบ้าง เพราะว่าปกติไทเทเนียมเป็นโครเมียมเนาะ
โอเค ตรงนี้สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับคุณพิมพ์สีตรงนี้ครับผม
เลือกได้ค่ะเป็นดำเงาดำด้านเลือกได้หมดเลย
อ่า โอเค
อ่าเรียกว่าชุดวิกเตอร์ วี สอง นะคะสำหรับตัวนี้นะ
ได้ ใช่เลยโดนใจลูกค้าแน่นอนนะครับผม
ได้ค่ะ ด้านข้างค่ะคุณชิดต่อได้เลย
โอเคมาถึงตัวด้านข้างกันครับผมตัวกระจังหน้าขอเสริมนิดนึงตัวนี้มีไฟ แอล อี ดีตรงนี้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า
อ่า
Magic แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ตัวครอบของไฟหน้าตัวนี้
ค่ะ อ่า
มาแบบสวยๆสีดำเงาเลยเหมาะกับตัวรถเลยทีนี้ตัวไฟหน้า
ใช่คุมโทน
Matrix แอล อี ดี มาพร้อมไฟ C-Clamp ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี มันดียังไงคุณพิมพ์
ตัวไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นี่นะคะ มันจะสามารถขยับตามองศาของพวงมาลัยของผู้ขับขี่เนาะ
อืมครับผม
จะช่วยสาดนะคะ ความสว่างไปตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยเราเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสาดไฟสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วย
เอา ครับผมโอเคทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของด้านข้างนะครับ
อ่า ได้เลยค่ะ
ตัวซุ้มล้อนะครับคันนี้อย่างที่คุณพิมพ์ได้บอกไปเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์เนาะแต่นี้ตัวนี้ติดเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นซุ้มล้อที่มันรับกับตัวล้อที่เปลี่ยนใหม่นะครับผม่
วิกเตอร์ค่ะ ใช
ล้อแต่งช่วงล่างแต่งนะครับผมช่วงนี้เห็นไหมครับว่าตัวคิ้วซุ้มล้อจะสูงขึ้นมานะครับผมจากตัวเดิมที่เป็นคิ้วที่ราบเรียบกับตัวรถเนาะคุณพิมพ์ใช่ครับ
อ่า เรียบใช่เรียบกับตัวรถอันนี้จะปูดขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่มความสวยสวยหรูมีมิติดุ
อ่า ใช่ ใช่ครับผม
ดุขึ้นด้วย
แล้วก็คันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับผมโอเค
ค่ะ อ่ามาดูตรงล้อแม็กกันนะคะ
ทีนี้อ่ะช่วงล่างเป็นเบรกของอะไรครับคุณพิมพ์
อ่าสำหรับคันนี้นะคะ ช่วงช่วงด้านหน้าเลยต้องบอกก่อนว่าเปลี่ยนโช้คนะคะเป็น
ครับผม
Queen Series นะคะโช้คเนี่ยเปลี่ยนเป็น Queen Series และส่วนตัวเบรกนะคะเป็นปั๊มเบรก อาร์ Brembo นะคะ Panamera ตัวขนาดจานอยู่ที่ สี่ร้อยห้า มิลนะคะ
ครับผม
มาพร้อมกับตัว ล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ เขาจะเรียกว่าล้อแม็กก้านวาย รัดกับเจ้าเจ้ายางโตโยนะคะโตโยตัวนี้เลือกเป็นหน้ายาง
อืมครับผม ครับ
เอ ที นะคะ
โอเค
อ่า
ครับผมแล้วก็ช่วงล่างของ Ford ตัวนี้นะครับผมทางลูกค้าอยากได้ทรงสุลต่านโดดลงสองนิ้วนะครับผม่ใช่คุณพิมพ์แล้วก็
ใช โหลดอยู่สองนิ้วทรงมันจะสวยๆเลย
ใช่มันจะสวยขึ้นนิดนึงแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็มาแบบเช่นเดิมก็คือช่วงล่างเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะครับผมมาพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลง
อ่า ค่ะ ใช่ อ่า
นะครับผมดุดันยึดเกาะถนนได้แน่นอนเนาะทีนี้เรามาส่วนในเรื่องของตัวด้านข้างกันเลยครับคุณพิมพ์กระจกตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปกติเดิมๆตรงนี้ไทเทเนียมจะเป็นโครเมียมใช่ไหมคะ
อ่าจะเป็นโครเมียมใช่เลยครับ
คันนี้ลูกค้าขอ wrap wrap เป็นกระจกดำ แล้วก็ราวหลังคาชิ้นนี้ปกติก็เป็นสีแบบเทาคล้ายๆโครเมียมเนาะ
เป็นสีอ่าสีเทาแบบเงินเงินใช่ครับ
อันนี้ก็ wrap นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะ คุณชิดชี้ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าขอบขอบกระจก
อ่า ตัวนี้ขอบประตูนะครับจะเป็นโครเมียมใช่
ปกติมันจะเป็นสีโครเมียม คันนี้ก็เก็บ wrap ทุกจุดเลยนะคะ
เก็บแรปสีดำสวยๆเลยแล้วก็มาพร้อมเบ้ามือจับเนาะคุณพิมพ์
อ่าตรงนี้ด้วย ใช่
เบ้ามือจับเนี่ย
ว่ามือจับกันรอย
ใช่ในเรื่องของอย่างแหวนอย่างนาฬิกาหรือเป็นอ่าเป็นเครื่องประดับคุณสุภาพสตรีอย่างคุณพิมพ์หรือว่าเป็นท่านผู้ชายอย่างผมเนาะเวลาจับเข้าไป
เล็บเราเองใช่ค่ะ ใช่ เป็นรอย
กลัวจะอ่าจัวสีรถสีโรงงานใช่ใช่ใช่ครอบตัวนี้
ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ save ได้นะคะ
save ได้สวยเลย
ชิ้นนี้ก็ wrap นะปกติเป็นโครเมียม wrap ดำ
ใช่ครับก็ wrap มาเป็นโครเมียม wrap มาเหมือนกันแต่ยังคงตัวนี้เนาะคุณพิมพ์เนาะไทเทเนียมเอกลักษณ์ของเขาใช
ใช่ค่ะ อ่า เด่นๆนิดนึงเป็นข่องรุ่นเขานะคะ
ใช่เลยครับผมแล้วก็ตัวบันไดตัวบันไดก็ยังเป็นตัวบันไดชุดเดิมที่เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้
ใช่
บันไดตัวนี้คุณพิมพ์อย่างที่เราบอกกันหลายๆคันคันนี้รับน้ำหนักได้อะสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวเนาะแข็งแรงทนทานมาพร้อมกับตัว
สามร้อย ใช่ค่ะ คิ้วกันศาสตร์
คิ้วกันสาดกันแมลงแล้วก็กันละอองฝนใช่ไหมคุณพิมพ์อ่า
ใช่เวลาฝนสาดๆจะเปิดหยิบอาส่งเงินให้กับทางด่วนอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ครับผม
ติดให้นะคะ
ทีนี้ในส่วนของเรื่องอ่าตัวฟิล์มคุณพิมพ์ครับตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
โห ฟิล์มติดเป็นเซรามิกนะคะ
ครับผม
ด้านนอกเนี่ย เวลาเรามองเข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นเลยแต่จะบอกว่าข้างในคือสว่างมากเลยนะ
ครับผม อ่าคือจะสว่างสวยงามมาก
คือแบบเวลาฉายออกจากด้านในเข้าออก่มานะคะ
ใช ครับผม
คือจะสะดวกสบายต่อผู้ขับขี่มากเลยค่ะ จะไม่มืดเกินไปนะ แต่ว่าด้านในเดี๋ยวมอง ด้านนอกมองเข้าไปเนี่ย เป็นให้ให้เป็นความ ไพรเวทเลย
ใช่ private ด้านในเนาะแล้วก็
มืดเลย ใช่ค่ะ
ข้างในภายในมองออกมารับรองว่าสว่างแน่นอนใช่ขับง่าย
สว่างขับง่ายใช่ค่ะ
ไม่อับแน่นอน
ติดเป็นเซรามิกอย่างดีให้เลย
อ่าโอเคทีนี้เรามาในส่วนของตัวด้านหลังครับผมตัวด้านหลังตัวนี้คุณพิมพ์ตัวนี้น้ำมันเราน้ำมันของ
ได้ค่ะ
Ford เราจะอยู่ที่ แปดสิบลิตรจุๆไปเลยใช่ครับแปดสิบ
แปดสิบจุได้ถึงแปดสิบ ลิตรเลยนะคะ
ลิตรเลยตัวนี้มาพร้อมมาตรฐาน Euro ไฟว์
ยูโรไฟว์
แล้วก็ AdBlue นะครับผม
ใช่ค่ะ
AdBlue ช่วยในเรื่องของอะไรคุณพิมพ์
จะเป็นน้ำยาที่ไปช่วยลดนะคะเขม่าวควันตรงท่อไอเสียนะคะเป็นการรักโลก
อ่าใช่ครับผม ใช่
เพราะมันจะมาพร้อมกับมาตรฐานยูโรไฟว์ แล้วต้องมีน้ำยาตัวนี้เข้ามา
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับอย่างสตาร์ทรถในบ้านหรือสตาร์ทรถคนที่จอดในบ้านในอาคารสามารถสตาร์ทได้เลยไม่มีกลิ่นมารบกวนแน่นอนเลย
อ่า สามารถสตาร์ทได้ค่ะ อ่า จะไม่เป็นอันตรายเหมือนเหมือนแต่ก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับอย่างในโชว์รูมเราก็สตาร์ทได้เลยใช่ครับผมโอเคคุณพิมพ์เรามาด้านหลังกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ สตาร์ทได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ
โอเคครับ นี่ตัวด้านหลังเลยคุณพิมพ์ใช่ไหมครับ ตัวนี้มาพร้อมคาดไฟท้าย
ใช่
signature สวยๆ แบบนี้เลย
ใช่ อันนี้คือเดิมๆตัวรถให้มาแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับผม
เราจะใส่แค่เป็นชุดครอบหรือครอบเข้าไป
อ่าเป็นชุดครอบเข้ามาเพื่อ
กันรอยกันแตกกันมุมอะไรต่างๆนี่นี่นี่
อ่า ใช่ครับด้านหลังก็ยังเป็นชุดแต่งทั้งคันที่บอกว่าเป็นของวิกเตอร์นะครับผม
ใช่
ส่วนตัวนี้คุณพิมพ์ถ้าสมมุติว่าทางลูกค้าเราไม่อยากได้ลายนี้แบบนี้สีนี้อ่าเลือกได้ไหม
มันจะมีอีกแบบหนึ่งใช่ไหม บางบางคนบางลูกค้าจะเห็นจะเป็นแบบท่อเหลี่ยมอันนี้เขาอาจจะเรียกเป็นท่อเลขแปดหรือท่อ
อ่า
infinity
Infinity ใช่ครับผม
ใช่ค่ะอีกอันนึงจะเป็นท่อเหลี่ยมก็คือพี่ๆสามารถแจ้งได้เลยนะว่าอยากตกแต่งด้านหลังเป็นแบบไหนเนาะ
ครับ อ่า นี่ครับยังคงตัวไทเทเนียมนะครับผมเป็นโลโก้แบบนี้
ใช่ค่ะ อ่าไทเทเนียมให้เหมือนเดิม
คันนี้ประตูไฟฟ้าใช่ไหมครับคุณพิมพ์
ใช่ค่ะ
อ่า
อยากจะบอกว่ารถคันนี้ที่แต่งอ่ะ แต่งจากที่ไหนนี่เขามีสติกเกอร์ร้านมานะคะ
นี่เลยใช
เอแซด
่
ซี Original นะคะ หรือร้านน้าแจ่มของเรานั่นเอง
ใช่ครับผมทีนี้ตัวนี้ครับไฟประตูประตูด้านหลังไฟฟ้าสามารถปรับได้นะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพื้นอ่าพื้นที่ที่
ใช่ค่ะ เป็นเป็นไฟฟ้าใช่ค่ะ กันหนีบด้วย ขออนุญาตนะอ่านี่
พื้นที่ที่เป็นอ่าพื้นที่ที่จำกัดพื้นที่แล้วกันเนาะอ่า
จำกัดอ่าเวลาไปเปิดในห้างใช่ไหม
เราสามารถปรับได้เดี๋ยวยังไงชิดกับพิมพ์เดี๋ยวทำคลิปแยกให้เนาะ
ถ้า ได้ค่ะสามารถดึงลงมาแล้วก็กดตรงนี้ล็อกมันจะไม่ไม่สูงเกินนะคะปรับเป็นได้
อ่า ใช่กดแช่ไว้ได้เลย ใช่ครับผมมาพร้อมกับตัวนี้โรงงาน scuff plate แผ่นกันรอยโรงงานเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้รักษาตัวรถยกของขึ้นลงได้
อันนี้เขาเรียก scuff plate ใช่ ใช่
ชุดแต่งเดิมเรายังมีให้ลูกค้ากลับไปด้วย
ใช่แต่งกับพวกเราของเดิมทุกอย่างเราคืนให้หมดนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
จะใส่กระบะใส่ท้ายด้านหลังกลับไปให้แบบนี้เลย
ใช่ครับผม
นะคะ
ทรงสุลต่านแบบนี้สวยๆแบบนี้ติดต่อชิดมาเลยสนใจเดี๋ยวชิดจัดให้นะครับผมอ่าทีนี้โอเคต่อมาสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะพบเจอเราสองคน
อ่า ได้ค่ะ นะคะ
ก็คือเดี๋ยวผมขอฝากช่องก่อนเลยช่องของชิดจัดให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เดี๋ยวชิดจะมีโปรโมชั่นดีๆชุดแต่งสวยๆเท่ๆมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องของ
พิมมี่รีวิวฟอร์ดนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องพิมพ์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ ค่ะ
ครับผมส่วนเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม ย้ำให้อีกรอบนะครับผมเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ทั้งสองเบอร์นะ
อ่า
ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม หรือถ้าลูกค้าท่านไหนอยู่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลอยากมาพบเจอเราสองคนอ่ามาพบเจอเราสองคนได้ที่
อ่า มาหาพวกเราได้นะคะ โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ
อ่าครับผมวันนี้ลาไปก่อนเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเวลาหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ